เตรียมล้างบางครั้งใหญ่ค่ะ หมอชายแดนไทยกัมพูชาแฉเดือด คนเขมรสวมสิทธิ์คนไทยรักษาฟรีค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งข้อมูลนะคะที่ทำเอาคนไทยงงกันไปเป็นแถวค่ะ หลังจากที่หมอโรงพยาบาลชายแดนออกมาแฉว่ามีชาวเขมรสวมสิทธิ์30 บาทของคนไทยมารักษาที่โรงพยาบาลเบียดเบียนคนไทยไม่พอซ้ำร้ายรัฐบาลไทยต้องแบกรายจ่ายจำนวนมากด้วยค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะนายสมศักดิ์เทพสุทินก็ออกมาให้สัมภาษณ์กรณีที่มีแพทย์ออกมาเปิดเผยว่าที่โรงพยาบาลบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาจะมีชาวกัมพูชามาสวมสิทธิ์บัตร30 บาทรักษาทุกที่ของคนไทยว่าเรื่องของปัญหาแรงงานผิดกฎหมายตนได้ทำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วเพื่อให้กระทรวงสาธารณสุขได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่โดยเฉพาะเรื่องการตรวจสอบเรื่องของโรคระบาดที่ในอดีตมีหลายโรคเข้ามาในประเทศไทยซึ่งก็มีหลายพระราชบัญญัติที่ขัดต่อหลักการตนจึงขอปรับเปลี่ยนเพื่อให้กระทรวงสาธารณสุขได้ทำงาน เมื่อถามย้ำว่าได้ทำการตรวจสอบแล้วหรือไม่ว่ามีการสวมสิทธิ์จริงนายสมศักดิ์กล่าวว่าก็เป็นรายๆไปคงไม่ได้มาถึงตนแต่น่าจะอยู่ในระดับเจ้าหน้าที่เช่นเรื่องบุคลากรทางการแพทย์ที่ขาดแคลนก็ได้ปรับแก้ปัญหาภาพรวมไปแล้ว เมื่อถามว่าต้องเป็นประชาชนชาวไทยจริงๆใช่หรือไม่ถึงจะมีสิทธิ์ใช้บัตร30 บาทรักษาทุกที่ได้นายสมศักดิ์ระบุว่าใช่ตามที่ได้มีคลิปออกมาว่าตนได้ขอกรรมการควบคุมโรคติดต่อให้มีไบโอเมตริกตนก็ยังตกใจเพราะคิดว่าคนคงจะเห็นว่าแพงมากแต่เครื่องหนึ่งแค่ 15,000 บาทถ้า30 โรงพยาบาลที่ชายแดนซื้อเครื่องนี้ก็เป็นเงินเพียง 400,000 กว่าบาทเท่านั้นซึ่งเครื่องนี้สำหรับตรวจม่านตาเพราะเราไม่สามารถออกรหัสให้คนต่างด้าวได้โดยก่อนหน้านี้นะคะเพจ Facebook เจ๊มอยวีพลัสค่ะได้โพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่าเรื่องนี้น่าสนใจคนกัมพูชาใช้บัตรประชาชนชาวไทยมาใช้สิทธิ์30 บาทฟรีคนกัมพูชาใช้บัตร30 บาท หลังจากมีประเด็นกัมพูชาคุณหมอท่านหนึ่งได้มาเล่าประสบการณ์ในการทำงานตรวจคนไข้ ย้อนกลับไปเมื่อ 3-4 ปีก่อนสมัยที่คุณหมอยังเป็นเอ็กเทอร์ซึ่งเป็นระยะเวลาที่นักศึกษาแพทย์จะเข้าสู่การฝึกปฏิบัติในโรงพยาบาลและคลินิกต่างๆเพื่อเรียนรู้ประสบการณ์ก่อนจบการศึกษา โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานีใกล้กัมพูชา ในโรงพยาบาลมักจะมีคนไข้กัมพูชาค่อนข้างเยอะเพราะสามารถข้ามมาได้ปกติ มีอยู่วันหนึ่งคุณหมอมีเคสอาการปวดหัวมีโรคประจำตัวก็คือความดันคุณหมอเริ่มสงสัยเมื่อเริ่มซักประวัติ ลุงพูดไทยไม่ค่อยชัดค่าเลือดแกว่งขึ้นแกว่งลงคือเดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่มีความแปลกๆตลอดคุณหมอจึงนำเคสลุงไปปรึกษาอาจารย์หมอ อาจารย์หมอเริ่มสงสัยลืมโฟกัสอาการป่วยของลุงทันทีเริ่มค้นหาว่าจริงๆลุงคนนี้เป็นใคร หลังจากคุณหมอและทุกคนเริ่มไล่บี้สรุปบัตรประชาชนที่ลุงได้มาไม่ใช่ตัวลุงแต่ลุงเอาบัตรประชาชนของส่วนรวม คือในหมู่บ้านจะมีคนไปเก็บบัตรประชาชนคนไทยคนนี้มาได้แล้วมีการแชร์กันแล้วบอกใครจะข้ามมาที่เมืองไทยใช้บัตรประชาชนใบนี้ยื่นเรื่องใช้สิทธิ์ในการรักษาในโรงพยาบาลไทยซึ่งก็ไม่รู้ว่าเล็ดรอดได้อย่างไร กลายเป็นว่าหากผู้ชายวัยกลางคนที่มีลักษณะใกล้เคียงกับคนในบัตรประชาชนป่วย หรือมีการเบิกยาก็จะใช้บัตรใบนี้ข้ามฝั่งทางอุบล แล้วนำมาใช้สิทธิ์รักษา 30 บาทแบบเถื่อนๆ สุดท้ายอาจารย์หมอยึดบัตรที่เอามาจากไหนก็ไม่รู้มาและซักถาม สุดท้ายชายกัมพูชาก็หนีหายไป คุณหมอได้ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อตรวจสอบว่าคนในบัตรนี้คือใคร เพื่อที่จะเอาไปคืนเจ้าของบัตร แต่คุณหมอก็ไม่ได้ตามต่อ สิ่งที่คุณหมออยากสื่อก็คือทางด้านการแพทย์กัมพูชายังหวังที่จะพึ่งประเทศไทย ยิ่งทั้งทางด้านน้ำไฟฟ้า หากมีข้อพิพาทแค่จัดการส่วนนี้แล้วเจรจาดีสุด เราลองไปฟังคุณหมอท่านนี้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
คนกัมพูชาใช้บัตรประชาชนชาวไทยมาใช้สิทธิ์30 บาทฟรีๆ เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยย้อนกลับไปแค่ 3-4 ปีก่อนนี่เองนะสมัยผมยังเป็น extern ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบลเนี่ย ก็อย่างว่าแหละอุบลมันก็ติดกัมพูชาเนาะเราก็จะมีคนไข้ที่เป็นคนกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะว่าแบบเขาก็ข้ามมาได้เหมือนกันมันเกิดขึ้นเลยเนี่ยก็คือมีอยู่มาวันนึงเนี่ย ผมเองก็มีโอกาสได้มารับเคสหนึ่งนะมาด้วยอาการเหมือนปวดหัวนะแล้วก็มีโรคประจำตัวบอกว่าเป็นโรคความดันแต่รีวิวประวัติไปรีวิวประวัติมาเนี่ยมันก็แปลกๆอย่างนึงอันดับแรกเลย ลุงแม่งพูดไทยไม่ค่อยชัดเลยสองก็คือค่าเลือดของลุงเนี่ยมันแกว่งขึ้นแกว่งลงแกว่งขึ้นแกว่งลงเรื่อยๆเลยอารมณ์แบบเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็แย่เดี๋ยวค่าไตก็แย่มากเดี๋ยวค่าไตก็ดีมากแบบแปลกๆตลอดเลยก็เลยเอาเคสเนี้ยไปปรึกษาอาจารย์อาจารย์ก็เริ่มรู้สึกเอะใจเหมือนกันก็เลยไอ้อาการปวดหัวของลุงอ่ะทุกคนก็ลืมโฟกัสไปเลยแต่ทุกคนอ่ะเริ่มมาโฟกัสแล้วว่าลุง จริงๆแล้วลุงเป็นใครกันแน่เนี่ย สรุปก็คือมานั่งไล่บี้กันดีๆแล้วเนี่ยก็คืออ่ะสรุปว่าลุงอ่ะบัตรประชาชนที่ได้มาเนี่ยไม่ใช่ตัวลุงเองแต่ลุงเองเนี่ย ไปใช้ของส่วนรวมของหมู่บ้าน ของหมู่บ้านเหรอวะในหมู่บ้านอ่ะมีคนไปเก็บบัตรประชาชนคนไทยคนนี้มาได้อันนึง แล้วก็ แชร์กันหมายถึงว่าใครจะข้ามมาเมืองไทยก็จะใช้บัตรประชาชนอันนี้ในการที่จะใช้ยื่นเพื่อใช้สิทธิ์ในการรักษาไม่รู้ว่ามันเล็ดลอดไปได้ยังไงแต่มันก็ทำได้เพราะมันมีบัตรประชาชนไงกลายเป็นเหมือนกับ ในหมู่บ้านเนี้ยถ้าเกิดผู้ชายวัยกลางคนที่ใกล้เคียงกับบัตรประชาชนเนี้ย ป่วยหรืออะไรเงี้ยต้องการเบิกยาเขาก็จะใช้บัตรประชาชนเนี้ยแล้วก็ข้ามฝั่งมาอุบลแล้วก็ มาใช้สิทธิ์30 บาท แบบเถื่อนๆอ่ะสุดท้ายอาจารย์ก็ยึดบัตรประชาชนที่เขาเนี่ย ไปหามาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยมาแล้วก็คุยกันไปคุยกันมาสุดท้ายคือเหมือนเขาหนีไปได้ด้วยมั้งนะก็คือแบบหายไปเลยแต่อย่างน้อยๆเนี่ย เราก็สามารถได้หยุดวงจรที่ แปลกประหลาดนี้ได้โดยการยึดบัตรประชาชนของใครก็ไม่รู้กลับมาแล้วก็เหมือนเราก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลว่าให้ติดต่อเพื่อหาว่าคนนี้เป็นใครแล้วก็เอาไปคืนเขาแล้วก็ไปแจ้งเขาหน่อยอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายก็แบบไปยกเลิกเลยทำอะไรสักอย่างนึงผมก็ไม่ได้ตามต่อแล้วเพราะว่า งานก็ยุ่งมากๆมาเล่าเรื่องนี้จะสื่ออะไรก็คือจะสื่อว่าประเทศเขาจริงๆแล้วมันก็มีความลำบากเยอะอยู่นะในโดยเฉพาะในเรื่องของด้านการแพทย์เขาเองก็ยังต้องหวังพึ่งเราไม่ใช่เฉพาะเรื่องของทางด้านน้ำไฟหรือพวกอินเทอร์เน็ตต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นถ้ามีข้อพิพาทกันแล้วเราจะเป็นจะต้องตอบโต้เนี่ยจริงๆผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะถ้าเกิดเราจะต้องเป็นการตอบโต้ที่ต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการตอบโต้ทางด้านการทูตการตอบโต้ทางด้านเศรษฐกิจหรือแม้กระทั่งการตอบโต้ทางด้านแม้กระทั่งการแพทย์เนี่ย ก็สามารถส่งผลที่จะทำให้ประเทศเขาเนี่ยได้รับผลเสียไปแล้วจะทำให้เขาอาจจะต้องพิจารณาดีๆว่าเขาไม่ควรจะ มีข้อพิพาทกับเราแบบนี้ในอาชีพผมเองก็ไม่อยากให้มีคนบาดเจ็บอยู่แล้วนะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับผมเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีนะมีเรื่องแบบนี้อีกก็ทุกคนก็น่าจะเหน็ดเหนื่อยกันพอสมควรนะก็สู้กันต่อไปคนไทย